มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน พีเคประกาศชัดผู้หญิงคนนี้แหละที่อยากจะเห็นหน้าในทุกเช้า ยังคงเป็นกระแสดราม่าสำหรับปมข่าวฉาวของพิธีกรดัง พีเคปิยวัฒน์และก็นางแบบสาวชาวเวียดนามโจลี่เหงียน ที่ต้องบอกเลยว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้ทำให้ พีเคเป๋ไปมากนะคะ จนคนรอบข้างออกโรงเตือนกันเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งเจ้าตัวออกมาประกาศชัดเจนว่าตอนนี้ได้จบความสัมพันธ์กับนางแบบสาวชาวเวียดนามแล้วแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และได้ unfollow Instagram เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ล่าสุด พีเคได้พูดถึงอดีตภรรยาอย่างโยเกิร์ตณัชฐชา กับทางสำนักข่าวดังถึงโอกาสที่จะกลับมา return ด้วย บอกว่าเรายังคุยกันตลอดยังคงดูแลหมาด้วยกัน ตนถามเสมอว่าจีบใหม่ได้ไหม โยเกิร์ตก็ตอบว่ายังไม่ใช่ตอนนี้ ถามว่าตนมีหวังไหม มันก็หวังจะได้ใช้ชีวิตด้วยกัน โยคือคนที่อยากจะเห็นหน้าในทุกเช้า ยังหวังดีและรักเขาเหมือนเดิม ที่ผ่านมารู้ว่าพลาด ตนขอโทษและยอมรับความผิดตลอดเวลา ยอมรับทุกๆอย่าง พีเคประกาศชัดผู้หญิงคนนี้แหละที่อยากจะเห็นหน้าในทุกๆเช้า ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ